เมื่อคนที่ไม่ชอบเราให้ของกิน ฟรีทั้งสิ้นเราควรกินดีไหม ไม่ชอบเราแล้วเขาให้ทำไม จงตรองไตร่พิเคราะห์ให้เหมาะการ เขาอาจดีมีน้ำใจอย่างแท้จริง ด้วยจิตนิ่งมีธรรมพรหมวิหาร หรือเขามีเจตนาบางประการ หรือเป็นทานมารยาทประเพณี ถ้าคนให้เป็นพาลระวังด้วย ได้ของแล้วต้องซวยหลักคราวนี้ ไม่รับไว้ก็จะเสียเรื่องไมตรี พอรับนี้พวกเขาตามอยากรู้เรา กินก็โดนไม่กินก็โดนทั้งขึ้นล่อง เขาหาช่องจ้องโทษช่างโฉดเฉา จงอย่ากินดีกว่าช่วยบรรเทา อย่าให้ใครว่าเราเห็นแก่กิน ให้เขาว่าอย่างอื่นชื่นมื่นกว่า คงสรรหานินทาไม่หมดสิ้น เมื่อคนพาลไม่ชอบเราให้ของกิน ทุกขลาภทั้งสิ้นอย่ายินดี